เลขน้องเทนนิสฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก สองพันยี่สิบ มาแรง คอหวยแห่ซื้อเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ กีฬาโอลิมปิก ที่ จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ โอลิมปิก สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งเปิดไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสอง นะคะ ที่จัดขึ้น ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ภายใต้ชื่อโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งจัดขึ้นภายใต้การระบาดของไวรัสโควิดที่กระจายอยู่ทั่วโลกตอนนี้นะคะ โดยมีนักกีฬาทั้งหมด สองร้อยห้า ประเทศนะคะ ที่เข้าร่วมนะคะ ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคะ โดยประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ หนึ่งร้อยสอง นะคะ และผู้ที่คว้าเหรียญทองมาให้ชาวไทยได้ชื่นชมคนแรกเลยนะคะ ในกีฬาโอลิมปิกโตเกียวครั้งนี้นะคะ คือน้องเทนนิสนะคะ พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจนะคะ จอมเตะหมายเลขหนึ่งของไทยนะคะ ได้เหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาเทควันโดนะคะ น้ำหนัก รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมนะคะ เป็นเหรียญทองประวัติศาสตร์ของกีฬาเทควันโดของไทยเหรียญแรกเลยนะคะ ภายใต้การฝึกสอนของโค้ชเช หัวหน้าผู้ฝึกสอนเทควันโดทีมชาติไทยนะคะ เหรียญทองดังกล่าวนะคะทำให้ชาวไทยทั่วประเทศนะคะ ได้ชื่นอกชื่นใจนะคะ หลังจากเครียดจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะ โดยน้องเทนนิสนะคะได้กลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะคะ ได้ไป อยู่ที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะกักตัวที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีคนไปต้อนรับจำนวนมากนะคะ โดยทางจังหวัดภูเก็ตนะคะ ได้จัดรถ สองแถวไม้นะคะ หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่า รถโพท้อง เป็นเอกลักษณ์ของเกาะภูเก็ตมาต้อนรับนะคะ จุดเด่นของรถดังกล่าวคือที่นั่งทำจากไม้สองฝั่งเปิดโล่งให้ลมโกรก โดยรถคันนี้นะคะได้นำฮีโร่พร้อมชาวคณะเดินเข้าสู่โรงแรมที่พักโดยสวัสดิภาพนะคะ นี่เลยนะคะบรรดาคอหวยก็เลยส่องนี่เลยค่ะ เลขทะเบียนรถคันนี้นะคะ สี่ศูนย์ขีดศูนย์สี่หกห้า นะคะ สี่ศูนย์ขีดศูนย์สี่หกห้า นะคะภูเก็ตนะคะ นี่เลยนะคะ ที่น้องเทนนิสนั่งนะคะ นี่เลยนะคะ และแน่นอนนะคะ นอกจากส่องเลขทะเบียนรถที่น้องเทนนิสนั่งแล้วนะคะ ฮีโร่เหรียญทอง ของเรานะคะนั่งแล้วนะคะ ก็ทุกคนก็ส่อง เลข วันเดือนปีเกิดของน้องเทนนิสทันทีนะคะเพราะว่าเป็นฮีโร่เหรียญทองนะคะ น้องเทนนิสนะคะ มีชื่อจริงว่าพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจนะคะเกิดวันที่แปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะคะเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเป็นน้องคนเล็กของบ้านนะคะ นี่เลยนะคะเลข แปดแปดแล้วก็สองห้าสี่ศูนย์นี่ บรรดาคอหวยแห่ซื้อเกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันนะคะ และน้องเทนนิสนะคะ จอมเตะสาวชาวไทยของเรานะคะ เป็นนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกคนที่สิบของประเทศไทยนะคะ ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นปีสองพันยี่สิบนะคะ และแน่นอนนะคะเลขสองศูนย์ศูนย์สองเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งรวมทั้งเลขสามสอง สองสามนี่นะคะเป็นเลขของการจัดโอลิมปิกขึ้นนะคะก็เกลี้ยงแผงนะคะเลขเหรียญทองน้องเทนนิสก็เกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันนะคะเลขที่เกี่ยวกับตัวน้องเทนนิสก็เกลี้ยงแผงเช่นเดียวกันนะคะนี่คือ ฮีโร่เหรียญทองคนแห่ส่องเลขเด็ดนะคะสวัสดีค่ะ